สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ กับคลิปวิดีโอนะฮะวันนี้เราจะมาทำ เป็นคลิป เป็น Mazda BT นะครับ4ประตูนะฮะ มาให้ดูกัน กับชุด ตัวนี้ก็เรียกว่าชุดถอดเบาะนะฮะถอดเบาะหลัง เป็นชุด12นิ้วนะครับ12นิ้ว1คู่นะฮะ อันนี้ก็จะถอดเบาะชุดหลังออกเลยนะฮะพื้นก็จะนั่งได้นะครับก็จะมีเบาะ จัดเป็นเบาะวางให้นะฮะก็คือนั่งได้เหมือนเดิมอะคริลิกหนานะครับนั่งได้ปกตินะฮะกับพื้นนะครับ ชุดนี้ก็จะมี12นิ้ว1คู่นะฮะ แล้วก็เป็นชุดกลาง ชุดกลางก็จะมี8ดอกนะครับก็มีประตู ก็คือฝังดอกเดิมตัวนี้นะฮะ4ดอกแล้วก็แหลม4ดอก แล้วก็เป็นชุดปีนะฮะ ชุดปี7แบน1ตัวอันนี้ก็จะมีปีคาราโอเกะ1ตัวนะฮะ จอ Android ตรงรุ่นนะฮะ1ตัวกับชุดสวิตช์ VIP นะครับ3ตัว ตัวนี้ก็จะมี สวิตช์กลางนะฮะสวิตช์ sub แล้วก็สวิตช์ไฟ แยกให้นะฮะ ตัวละอันนะครับ เรามาดูกัน ก็จะประมาณนี้นะฮะ รวมๆแล้วนะฮะก็จะออกมาไม่เยอะนะครับตู้อันนี้เป็นตู้พิงหลังนะครับไม่ใช่ตู้พื้นนะครับ จะประมาณนี้ ในชุดก็จะมีระบบไฟให้นะครับเป็นระบบไฟแสงสีให้ครบเลย คือครบชุดเลยชุดนี้ก็ ถ้าใครสนใจนะฮะก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะ ทำได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้พื้นตู้หลังเบาะ หรือว่าแคปนะฮะก็ทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกัน อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟแบบนี้เราก็แถมให้นะครับในชุดอยู่แล้วนะฮะ คือ ทำจบทีเดียวนะฮะไม่ต้องไป เสริมเติมแต่งอะไรอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้ บางคนถามนะฮะว่าฝังแอมไว้แบบนี้มันจะร้อนไหม มีรูออกไหมเรามีพัดลมให้นะครับ มีพัดลมตรงนี้ตรงมุมนี้ให้2ตัวแล้วก็ ฝังใต้แอมนะครับ ตัวละ2ตัวนะครับพัดลม ฝังใต้แอมนะครับ ฝากด้วยนะฮะ Air Audio Sound นะครับปลวกแดงวังน้ำผินนะครับ ระยองนะครับผม มีจำหน่ายนะฮะเป็นจอ Android นะครับทุกรุ่นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับใครที่สนใจนะฮะ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทำใหม่หรือว่าแก้ไขนะฮะเราก็รับ ทำนะครับไม่เกี่ยงงานนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด เป็น BT นะครับ4ประตูนะฮะ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าก็จะเป็นไททันนะครับตอนนี้กำลังขึ้นอยู่ ก็จะเป็นไททัน4ประตูเหมือนกันตู้ก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะ แต่สีสันก็คนละแบบกันแล้วแต่คนชอบนะฮะ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ